กินข้าวไข่เจียวกับข้าวเหนียวนะคะ มากินข้าวกับวิลเลียมนะคะ วิลเลียมชอบมากเลยข้าวเหนียว แล้วก็ข้าวสวยก็ชอบ ไข่เจียวค่ะ โอ้ย จกข้าวเหนียวจ้ะ Say yum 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 yum. Yum yum. It's nice. Say วิลเลียม say yum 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 yum. อ๋อ ดูดนิ้ว Yum yum. พอแล้วมั้งลูก <laughs> Yum yum. Yum yum. ไอ้ออมเล็ต Yum yum. Oh, too much, William, too much. Just a bit, a bit, tiny bit, please. Gonna choking. Tiny bit, yeah. ข้าวเหนียวกับวิลเลียมครับ แล้วมามี give วิลเลียมออมเล็ต yeah. Some a bit, a bit of omelette. Yum yum. ด้วยความที่แบบว่าลูกเบื่อข้าวง่ายมากเลย ต้องแบบเปลี่ยนเมนู That's enough, enough, William. Yum, say yum yum. Sticky rice. ข้าวเหนียว Say ข้าวเหนียวกับไข่เจียว ข้าวเหนียวกับไข่เจียว นี่เป็นอาหารเที่ยงจ้ะ Yum yum. แม่จะกินข้าวเหนียวกับเนื้อย่าง แต่เนื้อย่างยังไม่สุกเลย Yum yum. เอา William, a bit, just a tiny bit, please. A bit, too much, too much, too much. Some water. Yeah.